เอาละช่วงนี้ฮะสายต่อไปฮะสายจากคุณพัฒน์หมอผีครับอายุสามสิบปีวันนี้คุณพัฒน์จะมากับชื่อเรื่องห้องขังวิญญาณครับและก็เป็นประสบการณ์ของรุ่นพี่เหตุการณ์ทั้งหมดนั้นเกิดขึ้นที่โรงแรมแห่งหนึ่งในเขตภาคเหนือผ่านมาแล้วด้วยกันประมาณสิบปีครับตอนนี้คุณพัฒน์อยู่ในสายเป็นที่เรียบร้อยครับสวัสดีครับคุณพัฒน์
ครับ ครับ ก็คือเรื่องเนี้ยนะ ก็ต้องย้อนไปกับประมาณเวลาประมาณสิบปีนะฮะ <coughs> ก็คือรุ่นพี่คนนี้เป็นเป็นเป็นอาจารย์ผมนี่แหละเป็นเป็นเหมือนคนที่ผมเคารพนับถือ
อืม ครับ
ครับอ่าแต่ก่อนเนี่ยเขาได้เดินทางไปตามต่างจังหวัดบ่อยๆนะครับ เพื่อที่จะไปอ่าไปทำธุระอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ทีนี้เสร็จเนี่ยอ่าท่านก็ได้เดินทางไปกับกับภรรยานะครับ
อืม
อ่าไปทางภาคเหนือที่จังหวัดจังหวัดหนึ่งนะครับทีนี้เนี่ย
ครับ
พอเดินทางไปเนี่ยมันก็ดึกแล้วทีนี้ก็ง่วงครับ ก็เลยได้เข้าไปพักที่โรงแรมโรงแรมหนึ่ง
อืม
นะครับ บริเวณข้างทางก็มีทางเข้าเป็นเป็นโรงแรมก็ได้เข้าไปพักกันนะครับ ทีนี้ <coughs> อ่าเล่าบรรยากาศให้ฟังว่าทางเข้าอ่ะครับ ก็จะค่อนข้างเปลี่ยว
อืม
อืม ทีนี้เสร็จก็ขับรถเข้าไปก็ไปเช็คอินเช็คอะไรเรียบร้อยเสร็จเนี่ยก็ขึ้นไปบนห้องพัก
อืม
นะครับ ทีนี้ตัวตัวของของภรรยาเนี่ยครับ เมื่อขึ้นไปบนห้องก็จัดของจัดของเรียบร้อยเนี่ยก็เข้าไปอาบน้ำนะครับ ทีนี้พอเข้าไปอาบน้ำอ่ะพี่ตั้มนึกถึงอ่างอาบน้ำอะครับผม
อืม
อ่าแล้วก็จะเป็นเป็นม่านปิด เป็นม่านสีขาวๆม่านใสๆอ่ะสีเทาๆอ่ะอ่ารูดปิดแล้วอีกตรงตรงอ่างเนี่ยอาบน้ำเนี่ยมีม่านปิดแล้วอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นอ่าอ่างล้างหน้า
อืม ครับ อืม
แล้วก็เป็นประตูเปิดเข้ามาใช่ไหมครับ เป็นกระจก
ครับ
นะครับ ทีนี้เนี่ยอ่าตัวของภรรยาของของของรุ่นพี่ผมเนี่ยก็ได้ไปอาบน้ำก็เปิดอ่าง
อืม
เปิดอ่างแล้วก็เหมือนกับเปิดน้ำอุ่นแล้วก็นอนแช่อาบน้ำอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็รูดม่านไว้โดยที่รุ่นพี่ผมเนี่ยก็ได้นอนพักอยู่ที่เตียง
อืม
นะครับ ทีนี้เนี่ยระหว่างที่กำลังแช่ตัวอยู่เนี่ย อ่าเขาได้ยินเสียงพี่ได้ยินเสียงคนกระแอมก่อน
<coughs> นี้
อ่า <coughs> อย่างเงี้ย ซึ่งเขาก็คิดว่าเป็นเป็นเป็นสามีเขาที่อยู่ข้างนอก
อา
เขาก็ยังไม่ได้สนใจแล้วก็คือลืมกำลังเคิมเคิมผวังเงี้ย ก็ลืมตาขึ้นมา ปรากฏว่าลืมตาขึ้นมาก็มองไปอ่ะไม่มีอะไรก็คิดว่าเป็นเป็นสามีเนี่ย อ่ากระแอมก็เลย หลับตาไปอีก หลับตาลงไปอีกพอหลับตาครับ ก็มีเสียงกระแอมอีก
อืม
ก็แต่ทีเนี้ยเสียงมัน มันก้อง มันก้องมันเหมือนอยู่ในห้องน้ำเลย
อืม
ก็เอ้ย ไม่น่าจะใช่เสียงจากข้างนอกแล้วเป็นเสียงข้างใน ก็เลย ลูดม่านออกไปดู มันก็ไม่เห็นอะไรเนาะ
อืม
ก็ลูดปิดแล้วก็เหมือนอ่ะโอเคไม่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 นอนแล้วก็เลยเหมือนกำลังเริ่มขัดตัวขัดอะไรเงี้ย ทีนี้พี่มันเป็นเสียง คนกระแอมอีกครั้ง
เออ ๆ
อย่างเงี้ยเขาก็เลยหันควับเลย
อือ
พอหันควับพี่นึกออกไหมไอ้ไอ้ม่านมันเป็นม่าน ฝ้าฝ้ามากครับอ่าใสๆอ่ะ
อา
เขาเห็นคนน่ะ เป็นผู้ชายลักษณะเป็นผู้ชายร่างใหญ่ ยืนอยู่ตรงบริเวณอ่างล้างหน้า
อา
เป็นแต่แต่ว่าม่านมันเป็นม่าน จะเท่าจะแบบฝ้าๆเนาะอ่า เขาเห็นผู้ชายเขาก็ตกใจเพราะว่า อ่าถ้าบอกว่าเป็นเป็นสามีเขาสามีเขาเป็นคนรูปร่างเล็ก
อืม
ไม่ใช่ใหญ่ แล้วสองถ้าเป็นสามีเข้ามาจะต้องเปิดประตูแต่อันนี้ไม่มีการเปิดประตู
ครับ
เขาก็เลย ตกใจก็ ลูดม่าน ดูปรากฏว่า ไม่มีคนพี่
เฮ้ย
ทางนั้นที่เห็นคนยืนอยู่เมื่อกี้เนี่ยเห็นกับตาแล้วว่าคนยืนอยู่อ่ะ
อืม
แต่ไม่มีคน เอ้าพอไม่มีคนปุ๊บเขาก็แบบรู้สึกใจไม่ดีแล้วอะรู้สึกแบบใจไม่ดีแล้วว่าตรงนี้ต้องมีอะไรแน่นอนอะไรเงี้ยนะฮะ
ครับ
แกก็เลยแบบรีบอาบน้ำทีนี้พอกำลังอาบน้ำอ่ะแกบอกว่าแกได้กลิ่นไหม้พี่ กลิ่นไหม้เหมือนเหมือนอะไรไหม้อ่ะ
อืม
แกก็เลยแบบว่าเฮ้ยกลิ่นมันมาจากไหน อ่าหรือว่ามาจากในเครื่องทำน้ำอุ่นนี้หรือเปล่ามีอะไรเข้าไปตายอะไรเงี้ยหรือเปล่ามันช็อตหรือเปล่าไง
อา
อ่า แกก็แบบเคาะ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  มันก็ไม่มีอ่ะ แกก็เลยแบบกลัวด้วยนะด้วยความกลัวแกก็อาบน้ำอาบน้ำเสร็จแกก็ออกไปโดยที่ไม่ได้บอกกับสามีว่าเจอกับอะไร
อืม
อืม ก็ออกไปแล้วก็ ไปนอนบนที่นอน ส่วนตัวสามีก็เข้าไปอาบน้ำ ใช่ไหมครับ
อืม
ทีเนี้ย สามีเข้าไปอาบน้ำก็อาตัวภรรยาเมื่อ อาบน้ำออกมาแล้วอะไรแล้วก็มานอน เขาบอกว่าสามีอาบน้ำอยู่ภรรยาก็นอนบนที่นอนก็กำลังแบบ เคลิ้มเคลิ้มเพราะว่าเดินทางมามันเหนื่อยเนาะ เขากำลังเคลิ้มเคลิ้มพี่นึกถึงเตียงนะแล้วข้างๆจะมีอ่า โซฟา
อืม
ข้างๆมีโซฟาหัวนอนจะมีที่วางโคมไฟอะไรเงี้ย ก็จะมีแค่โคมไฟที่สีส้มๆอ่ะพี่
อืม
เพราะสามีอาบน้ำอยู่ก็ กำลังเคลิ้มเขาได้ยินเสียงคนกระแอมอีกพี่
เฮ้ย
เสียงคนแบบกระแอมแบบ อย่างเงี้ย
อา
แกก็เลยลืมตาขึ้นมาค่อยๆลืมตาขึ้นมา แกก็เหมือนแกจะหันแกบอกว่าแกจะหันทางขวาทางที่เป็นโซฟา แกก็หันได้แต่ลูกตานะ อืม แกก็หันไป เหลือบไปพอเหลือบไปปุ๊บแกบอกสิ่งที่แกเห็นคือ เห็นผู้ชายร่างใหญ่ ลักษณะเหมือนคนที่ยืนอยู่ในห้องน้ำอ่ะ
อืม
นั่งมองแกอยู่ที่โซฟา
หือ
อืมแต่ว่าลักษณะคนที่ลืมตาแล้วลืมตาไม่ไม่ไม่สุดตาพี่นึกออกไหมมันจะค่อยๆหลีตา
เออ
อืมแล้วตัวขยับไม่ได้ แล้วพอแกเห็นปุ๊บแกก็แบบเหมือนลนลานอ่ะเหมือนเหมือนจะดิ้นอ่ะ ก็พูดอะไรไม่ได้แกก็บอกได้แต่อู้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 อย่างเงี้ย ระหว่างที่แกบอกแกกำลังดิ้นอ่ะผู้ชายคนนั้นอ่ะ ลุกขึ้นแล้วก็แบบเหมือนเหมือนชาร์จเข้ามาหาตัวแก
เฮ้ย เออ
จากทางฝั่งขวา แล้วก็เอาหน้ามาอยู่ตรงข้างเตียงอ่ะพี่แกบอกว่าแกจะช็อกอ่ะ สิ่งที่แกเห็นคือเป็นผู้ชายมีใบหน้าที่
อืม
เละไหม้หมดเลยไม่มีเส้นผม
เออ เออ ๆ
ไม่มีเส้นผมหัวโล้นๆแล้วก็แบบแต่ว่าไหม้เป็นรอยไหม้หมดเลยนะเป็นแบบเป็นไหม้อ่ะหนังแดงๆหลุดๆลอกๆอ่ะ
เออ
อ่า นั่นแหละมาเอาหน้ามาอยู่ข้างเตียงแกอ่ะ
อืม
แล้วแกก็ดิ้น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 สุดฤทธิ์อ่ะจน เหมือนแกเสียงแกรอดออกไปแล้ว สามีแกได้ยิน
อา
ก็เลยเปิดประตูออกมาดูว่าถามว่าเป็นอะไร
ครับ
อ่า แกก็แบบร้องไห้แล้วแกก็เล่าให้ฟังว่าแกเจอเนี่ยผู้ชายที่แบบลักษณะเหมือนตัวไหม้อ่ะ
อา
มากระแอมตั้งแต่ในห้องน้ำแล้วแล้วก็ได้กลิ่นไหม้
อืม
แล้วเมื่อกี้พอนอนอยู่อ่ะเขามาอยู่ข้างๆแล้วเขาก็แบบชาร์จมาใส่ตัวเขา
เออ
สามีก็เลยบอกว่าไม่มีหรอก เพราะว่าเนี่ยอาบน้ำอยู่ก็ไม่เห็นมีกลิ่นอะไรไม่เห็นได้ยินเสียงอะไรเลย
อืม
แต่ว่าเมื่อกี้ที่ออกมาเคยได้ยินเสียงแบบอู้อี้อู้อี้อู้อี้อ่ะก็เลยออกมาดูว่าเป็นอะไรอาจจะเป็นเพราะว่า อ่านอน นอนนอนแบบพักผ่อนน้อย
อา
อ่า อ่าก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นนะเดี๋ยวเขาจะรีบล้างตัวแล้วออกมาแล้วก็ มาอยู่เป็นเพื่อน
อืม
อืม ทีนี้เสร็จเนี่ย ก็สามีก็ล้างตัวแล้วออกมา ก็มาอยู่ด้วยกันก็มานอนอยู่ด้วยกันก็ทีนี้กลาง หลับไปแล้วทีนี้หลับไปแล้วเนี่ย ฝ่ายอ่าภรรยาเนี่ยเมื่อนอนอยู่เนี่ย เขาบอกว่าเขารู้สึกเหมือนมีคนน่ะ มาดึงผ้าห่มลง
เอาอีกแล้ว
จากปลายเท้า
เออ
ค่อยๆดึงลงแล้วแอร์มันก็ตกที่ตัวแกพอดีมันก็จะหนาว
อืม
ค่อยๆดึงลงค่อยๆดึงลงแกก็เลยเอามืออ่ะด้วยความที่แบบเคยชินอ่ะนะ ก็เอามืออ่ะตะปบผ้าไว้
อืม
บริเวณกลางตัวตะปบผ้านวมไว้พอตะปบผ้าปุ๊บแบบ แกบอกว่า มันเป็นแรงของคนดึงผ้าจริงๆ
อืม
ดึงจากปลายเท้าแบบดึงกระตุกเลยอ่ะดึงปุ๊บอย่างเงี้ย
อืม
แกก็คิดว่าเอ้า ทำอ่าหรือว่าสามีนอนดิ้นถีบผ้าหรือเปล่า อืม แกก็ลืมตาขึ้นมา สิ่งที่แกเห็นก็คือไอ้ผู้ชายคนนั้นน่ะ
เออ ๆ
ตอนแรกแกบอกว่าแกเห็นแค่มือมือที่มีลักษณะ ผิวหนัง หลุดลุ่ยแดงๆดำๆอ่ะ
โอ้
เกาะอยู่ที่ปลายเตียงอ่ะตรงตรงท้ายอ่ะแล้วก็ดึงกำลังกำขยำผ้าห่มอ่ะ
อืม
แล้วเหมือนกับกำลังดึงพอแกเห็นปุ๊บอ่ะมันก็โผล่หน้าขึ้นมาเลย
อุ๊ย เหรอ?
พอโผล่หน้าขึ้นมาแล้วก็แล้วก็กระแอมแบบฮึมอย่างเงี้ย
เออ
แกก็วีดเลยพอวีดปุ๊บสามีแกก็ตื่นถามว่าเป็นอะไรบอกว่าพี่น่ะเห็นไหมมันอยู่ที่ปลายตีนน่ะ สามีก็แบบไม่เห็นน่ะไม่เห็นแล้วก็เลยแบบเหมือนโมโหนะก็บอกว่า เออถ้าเกิดว่ามีจริงอ่ะ มาให้เห็นหน่อยสิอยากจะเห็น
อืม
อ่าถ้ามีจริงมาเลยอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้คือสามีบอกใช่ไหม?
สามีพูดว่าถ้ามีจริงอ่ะมาเลย
จัดเลย
อ่า ทีนี้เสร็จก็นอนกันนอนโดยที่เปิดไฟแล้วทีเนี้ยไม่ได้เปิดหัวไฟโคมโคมไฟหัวเตียงนะเปิดไฟนอนเลยนะ
อืม
อ่า เขาบอกว่านอน ไม่ถึง ยี่สิบนาที
อืม
สามีอ่ะ ถลึงตัวแบบเฮ้ยขึ้นแบบเหมือนสู้คนอ่ะ
เออ ๆ
ลุกขึ้นมานั่งอ่ะภรรยาก็ตกใจว่าสามีเป็นอะไร สามีก็บอกว่าเมื่อกี้เนี่ยกำลังหลับกำลังแบบแล้วก็คิดเรื่องที่ที่ภรรยาพูด
อืม
อืม แล้วก็เผลอหลับไป ระหว่างที่หลับอ่ะเขาอ่ะได้ยินเสียงคนอาบน้ำในห้องน้ำ
อืม
เขาก็เลยแบบ ลืมตาขึ้นมาแต่มันลักษณะเหมือนกึ่งหลับกึ่งตื่น เสียงคนเนี่ยอาบน้ำในห้องน้ำ แล้วพอเขาลืมตาขึ้นมา เสียงอาบน้ำก็หยุด
อืม
แกก็มองไปที่อ่าปลายทางที่เป็นห้องน้ำนะครับ
อืม
แล้วพอเสียงอาบน้ำหยุดอ่ะประตูมันก็เปิดแบบปั้งอย่างเงี้ย
อุ๊ย
เหมือนคนเปิดประตูดึงเข้าอ่ะปั้งอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็เป็นผู้ชายร่างใหญ่ที่มีแต่ผิวหนังที่เป็นสีแดงๆหลุดๆลุยๆยุ่ยๆอ่ะ
โอ๊ย
ไม่มีผม วิ่งออกมาจากห้องน้ำนั้นน่ะ กระโดดชาร์จใส่แกเลย
เฮ้ย กระโดดใส่เลยเหรอ?
กระโดดวิ่งออกจากห้องน้ำแล้วกระโดดใส่เหมือนโถมใส่แกเลยอ่ะ
โอ้โฮ นี่โหดมาจากไหนเนี่ย เออ
แล้วก็แกก็เลยตกใจแกก็เลยถลึงตัวขึ้นมาเหมือนเอามือยันอย่างเงี้ยพี่นึกออกไหมยันคนที่กำลังชาร์จใส่ตัวเองอ่ะ
อา
เอามือยันชาร์จสู้ไง ก็เลยกลายเป็นว่า แกก็ร้องเสียงดังแล้วก็ตื่นขึ้นมาด้วยลักษณะที่ถลึงตัวขึ้นมาแล้วเอามือยันอย่างนี้แล้ว ภรรยาก็
อ๋อ
เห็นไง ทีนี้เสร็จเนี่ย <coughs> ภรรยาก็เลยเล่าให้ฟังว่าเราเราคงอยู่โรงแรมนี้ไม่ได้แล้วแหละ
อืม
เพราะว่าก่อนตอนที่ว่าสามีเห็นคนที่โดดชาร์จใส่อ่ะภรรยาก็เห็น
อืม
แต่ภรรยาขยับไม่ได้
ครับ
เพราะว่ามีอีกคนนึงนั่งอยู่ที่โซฟาแล้วก็หัวเราะ
เออ
แต่ผู้ชายคนนั้นน่ะแต่งชุดพนักงานของของโรงแรมโรงแรมนี้
อ้าว อืม ๆ
แต่แต่บริเวณหน้ากับผิวเขาอะเป็นลักษณะเหมือนโดนไฟไหม้ไฟลวกอะพี่
เออ ๆ
นั่งมองแล้วก็หัวเราะแล้วก็ทำปากแบบ
ว้าย แสดงว่ามี สอง คนนะเนี่ย ฮะ
ใช่
โอ้
เขาก็เลยแบบไม่เอาแล้ววันนี้คือคืนนี้เขาไม่นอนแล้วเขาก็เลยแบบเก็บโคงเก็บของแล้วลงไปที่เคาน์เตอร์พอลงไปที่เคาน์เตอร์ก็แบบไปไปเค้นกับพนักงานนะพี่
เออ
ว่าที่เนี่ยมันมีอะไรหรือเปล่า
อืม
พนักงานเขาก็ไม่พูดอะไรอ่ะเขาแบบเขาไม่พูดอ่ะไม่พูดยังไงก็ไม่พูดจนแบบเขาแต่สิ่งที่แปลกอย่างหนึ่งคือเมื่อพนักงานพอเหมือนกับแบบพอเช็คเอาท์ออกจ่ายเงินไปเรียบร้อยแล้วอ่ะพนักงานเขาก็หันมาหาคนที่เป็นภรรยานะ
อ้าว
แล้วก็ทำปากเนี้ยอืมเอานิ้วประจุปากเนี้ย
เออ
แล้วแกก็แบบแบบนึกถึงไอ้คนที่มาที่โซฟาเลย
โอ้โฮ เออ
อืมทีนี้เสร็จปุ๊บเขาก็เลยขับขับรถออกมาคือหลังจากที่ขับรถออกมาเนี่ยมันก็จะมีอ่าปั๊มอยู่ไม่ห่างจากจากโรงแรมนั้น
อา
นะครับอ่าพอกลับขับออกมาเนี่ยเขาบอกว่าพอมาพักที่ปั๊มก็เลยแบบไปซื้อของกินซื้ออะไรเงี้ยให้มันส่างให้มันหายง่วงอ่ะ
อืม
ก็ไปเจอกับอ่าพนักงานของปั๊มอืมพอเจอพนักงานของปั๊มพนักงานก็เหมือนถามตามอัธยาศัยนะว่าจะไปไหนพี่อะไรเงี้ยมาจากไหนจะไปไหนอะไรเงี้ย
อืม
เขาก็เลยบอกว่าอ๋อเนี่ยเพิ่งจะออกมาจากโรงแรมเนี่ยห่างจากนี่ประมาณสามสี่โลเอง
อืม
พนักงานก็เลยถามว่าพนักอ่าโรงแรมไหนพี่เนี่ยโรงแรมเขาบอกชื่อไปเนี่ยอยู่เนี่ยห่างจากนี่สามสี่โลเองใช่เหรอพี่เขาถามอย่างเงี้ยอ่าใช่เหรอพี่อ่าทางรุ่นพี่ผมก็บอกว่าก็เนี่ยเพิ่งจะออกมาเพิ่งจะจ่ายเงินเพิ่งจะเช็คเอาท์ออกมานี่เองบอกพี่กลับไปดูใหม่สิ
เฮ้ย
เขาถามว่าเป็นอะไรอ่ะ
เออ
โรงแรมนั้นน่ะมันร้างมาหลายปีแล้วนะ
เฮ้ย เออ
แล้วก็ถามว่าแล้วทำไมถึงร้างก็จะไม่ร้างได้ไงอ่ะแก๊สมันระเบิดเนี่ยพนักงานอ่ะโดนไฟคอกตายไม่รู้กี่คน
เฮ้ย ขนลุก เออ
เวลาไปเก็บศพอ่ะไปไปไปเหมือนพี่นึกออกไหมคนไฟไหม้อ่ะแล้วเหมือนไปหลบอยู่ในห้องน้ำอ่ะ
อืม
อ่าไปหลบอยู่ตามอ่างน้ำอ่างอะไรเงี้ยเพื่อไม่ให้โดนไฟคอกอ่ะ
อืม
แต่ก็คือก็ตายนะโดนโดนไฟโดนควันโดนอะไรเงี้ยเขาบอกว่าแก๊สมันระเบิด
อื้อฮือ
แล้วก็ตายอยู่ที่นั่นนะไม่รู้กี่ศพเลยพี่โรงแรมมันเลยร้าง
โอ๊ย เป็นโรงแรมร้าง โอ้
ใช่ซึ่งรุ่นพี่ผมก็เลยขากลับซึ่งมันต้องผ่านทางนั้นมันเป็นโรงแรมร้างจริงๆทางเข้าอ่ะมันเป็นมันเป็นไม้มาขัดไว้
เออ อืม
เออมันเป็นไม้มาขัดไว้แล้วเป็นทางเข้าเป็นป่ารกๆเลย
ครับ
อ่า
อ้อ ๆ ๆ
เขาบอกว่าเขาเขาเจอแบบเจอแบบเนี้ยตั้งแต่เดินทางต่างจังหวัดเนี่ยเจอเคสเนี้ยหนักที่สุดเลยเขาบอก
อือฮึ
นอกนั้นก็คืออาจจะเจอเป็นเสียงเป็นกลิ่นแต่อันเนี้ยไม้เป็นตัวตัวเลย
ครับ
อ่าซึ่งเขาก็มาเล่าให้ผมฟัง
อืม อืม ๆ ๆ โอ้โฮ น่ากลัว แล้ว แล้วสภาพที่รุ่นพี่เขาเห็นเนี่ย เขา เขา เขาบอกไหมว่า ตั้งแต่ทางเข้าไปคือมันเป็นป่า ส่วนพอเข้าไปแล้วเนี่ย พอจะมองเห็นตึกออกไหมว่ามัน มันมีลักษณะแบบ มัน มันถล่มไหม หรือว่ายังอยู่ในสภาพที่พอจะเดินเข้าไปได้ อะไรอย่างเงี้ย
อ่าจากที่บอกว่าขากลับที่แกกลับแล้วแกผ่านอ่ะมันมองเข้าไปมันก็เห็นตึกแหละพี่
เออ เออ
แต่ตึกมันเป็นลักษณะตึกดำๆตึกที่มันเหมือนมันเก่ามันเหมือนโดนไฟไหม้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ่าซึ่งมันซึ่งมันมันอยู่ติดถนนมันที่นึกออกไหมลักษณะแบบถนนที่เดินทางไปทำต่างจังหวัดแล้วจะมีโรงแรมอยู่ข้างๆทางมันก็จะไม่ไกลมากคือสามารถมองจากถนนไปเห็นโรงแรมได้อ่ะ
อืม เข้าใจ ๆ พอจะเป็นพวกแบบโรงแรมเซลส์
อ่า
อะไรอย่างเงี้ย ที่ราคาต่อคืนอาจจะไม่ ไม่ได้แพงมาก คือสามารถเข้าไปแบบ
ใช่ฮะ
เช็กอินแล้วก็พักได้เลย อะไรอย่างงี้ เข้าใจ
ใช่ใช่
แต่ แต่ แต่ทีนี้คือโรงแรมที่ว่าเนี่ยนะครับ จากที่ดูจากข้อมูลเนี่ยเห็นบอกว่าอยู่แถวภาคเหนือ อะ ผมจะไม่ถามว่าอยู่จังหวัดไหน
ใช่
แต่ว่า
ครับ
มันอยู่ทางสายของขึ้นไปภาคเหนือ หรือว่าลงมาภาคกลาง
ขึ้นไปครับอันนี้คือเขาขึ้นไป
ขึ้นไปใช่ไหม อ๋อ
ขึ้นไปอยู่ซ้ายมือ
ซ้ายมือ
ใช่
แม่ผมอยากจะบอก
ซึ่งเขาบอกว่าปัจจุบันเนี้ย
อืม
อ่ายังมีอยู่เพราะว่าเวลาแกเดินทางแกจะแกจะขนลุกตลอดเวลาผ่านเส้นเนี้ย
เหรอ?
แต่เห็นบอกว่าปัจจุบันเหมือนกับว่าอ่ามันขึ้นหญ้ารกขึ้นปลกแล้วข้างบนเนี่ยเป็นเป็นต้นเป็นพวกไม้เลื้อยมันขึ้นแล้วอ่ะ
โอ้โฮ นี่แหละบรรยากาศได้เลย
อืม
แล้วนี่นะไม่รู้เหมือนกันว่ารุ่นพี่ของคุณพัฒน์เนี่ยที่ไปกับภรรยาเนี่ย
อ่า
ไม่แน่ใจว่าไปพักห้องเดียวกันกับห้องที่เกิดเหตุของพนักงานที่เขาไปหลบด้วยหรือเปล่า
คือ คือเขาบอกว่าเห็นเด็กปั๊มบอกนะครับเขาบอกว่าไม่ใช่ตายแค่ห้องนั้นห้องเดียวพี่
โอ๊ย
แต่คือว่ามันมันมันแก๊สมันระเบิดอ่ะข้างล่างอ่ะแล้วมันแก๊สมันระเบิดแล้วเหมือนกับว่าไฟมันไหม้
อืม
แล้วก็พนักงานที่อยู่ข้างบนที่คือเวลาทำงานอ่ะพวกนี้เขาจะทำงานเป็นลักษณะเหมือนเป็นกะเนาะพี่ก็จะมีการนอนพักอยู่ที่นั่นด้วย
อืม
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 เขาบอกว่าตายกันหลายศพไม่ใช่ว่าแค่แค่ที่ห้องนั้นห้องเดียว
อืม
แต่ตายกันหลายศพแต่ละลักษณะที่เจอกันส่วนมากก็คือจะไปอัดกันอยู่ที่ห้องน้ำเหมือนกับว่า
ครับ
หลบหนีไฟเพราะมันออกมาไม่ได้อย่างเงี้ย
อันนี้คือทั้งพนักงานแล้วก็ลูกค้าด้วยเปล่า?
ใช่ถูกต้องทั้งพนักงานแล้วก็ลูกค้าด้วย
แต่ไอ้ข้อสันนิษฐาน
โรงแรมนี้
อืม ที่ผมคิดเนี่ย
ก็เลยต้องล้างครับ
เข้าใจ แต่ไอ้ห้องที่คุณเล่าให้ฟังเนี่ย ผมสันนิษฐานแล้วเหมือนแบบ <tsk> ผมว่าน่าจะเป็นห้องนี้แหละที่พนักงานคือไปนั่งอยู่ตรงโซฟา แล้วก็ทำนิ้วจุ ๆ ๆ หรือเปล่าเนี่ย ความน่าจะเป็นแล้วกันนะ เออ
อ่าฮะ
แล้วเวลาที่เราเจอเรื่องราวอะไรก็ตามแต่ที่มันเกิดขึ้นในโรงแรม ทั้งเรื่องของเมื่อกี้เนี่ย คุณนิวสายเหนือเนี่ย แล้วก็มาเรื่องของคุณพัฒน์หมอผี ผมขออนุญาตแล้วกัน ผีเนี่ยเป็นอะไรก็ไม่รู้ เอะอะจะต้องดึงผ้าห่ม มันจะต้องดึงทำไมผ้าห่ม ทั้ง ๆ ที่แบบทำอย่างอื่นก็ได้ ซึ่งเราก็รู้ดีว่า เออ ถ้ามองในมุมมองของผีเนี่ย คือพูดง่าย ๆ ว่า น่าจะเป็นส่วนที่อยู่ใกล้กับคนที่แบบ เอ่อ ใช้แล้วก็พักอยู่ในห้องนั้นหรือเปล่า หมายถึงผ้าห่มที่แปะตัวเขาก็เลยเหมือนกับว่า เอาล่ะ แกห่มผ้าห่มใช่ไหม ดึงเลย เนี่ยเป็นทุกทีเลย
ครับ
แล้วก็สิ่งที่คุณพัฒน์เล่ามาเนี่ย ผมไปมองถึงจังหวะตอนที่ อ่า เงาร่างใหญ่อะนะฮะ ทะมึนใหญ่ๆเนี่ย นั่งอยู่ตรง ตรงด้านข้างเนี่ยอยู่แล้วพุ่งชาร์จมาเนี่ย ผมไปมองจากซีนภาพยนตร์เรื่องนึงของ น่าจะเป็น The Nun มั้ง ที่ไปเป็นกรอบรูปอยู่บนฝาผนังอะนะฮะ แม่ชีอะ
ครับ
แล้วก็มี
ครับ
เอ่อ ใครสักคนหนึ่งกำลังจ้องมองอยู่ที่กรอบรูป แล้วอยู่ๆกรอบรูปมันพุ่งเข้าใส่อย่างนั้นน่ะ
ครับ
คือเล่าเองเนี่ยมันอาจจะไม่ได้แบบ เอ้ย มัน โอ้ย จริงเหรอ มันไม่ได้น่ากลัวเลย แต่เหตุการณ์จริงอย่างนั้นช็อกตายได้นะฮะ
ครับเขาเขาบอกว่าเหมือนกับว่าเปิดประตูห้องน้ำอ่ะ
เออ
เปิดลักษณะแบบดึงปึ้งแล้วก็แล้วแบบวิ่งกระโดดใส่เลยอ่ะชาร์จมาเลยอ่ะ
อืม ครับ
เขาก็เหมือนเอามือยันไว้อย่างเงี้ย
เออ เพราะว่าเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นเนี่ย
อืม
เอาพูดง่ายๆก็เหมือนกับ กลุ่มคนกลุ่มนั้นน่ะ คือกำลังตายโหงอยู่อะ อะ นะฮะตายผิดธรรมชาติก็ไม่รู้เหมือนกันว่า
ครับ ครับ
มีการเชิญวิญญงวิญญาณออกมาจากสถานที่เกิดเหตุณตรงนั้นออกมาแล้วหรือยัง
ครับ
โอ้ แล้วก็มีเรื่องของแบบขับรถไปก็ต้องเห็น ผมเชื่อว่ารุ่นพี่แล้วก็ภรรยาเนี่ยขับรถไปไฟเฟยอะไรต่ออะไรมันก็จะน่าอำนวยทำให้แบบดึงสายตา เฮ้ย เข้าไปพักตรงนี้สิ น่าจะมีอยู่
ใช่เขาบอกว่าตอนตอนขาขาไปตอนที่ว่าจะไปพักอะครับป้ายโรงแรมอะมีไฟชื่อโรงแรมแบบหรูเลยแล้วก็ทางเข้าอ่ะก็ทางเข้าดูดีแต่ว่าข้างๆมันเป็นป่าเปลี่ยวหน่อย
เออ อื
อ่า
ม
แล้วก็เข้าไปก็เห็นตัวโรงแรมเลยคือจอดรถหน้าโรงแรมเลย
ครับ เออ ๆ
อืมแล้วก็เดินขึ้นไปพักเลย
โอ้ นี่ไง
อย่างเงี้ยครับ
มันน่ากลัว <tsk> อย่างงี้ได้ไหมคุณพัฒน์ ผมขออนุญาตแล้วกัน ด้วยฐานะที่คุณพัฒน์เนี่ยอาจจะมีความแบบ <tsk> เขาเรียกว่าไงอะ คลุกคลีกับเรื่องประเภทนี้นะครับ ดูจากฉายาก็คือคุณพัฒน์หมอผีอะ
ครับ
พูดง่ายๆ
ครับ ครับ
ถ้าเกิดว่าเป็นคุณพัฒน์เองเนี่ย สมมุติว่าคุณพัฒน์เดินทางด้วยรถหรืออะไรสักอย่าง
ครับ
แล้วจำเป็นจะต้องเข้าพักที่โรงแรมที่ไหนสักที่หนึ่งที่มันอยู่ข้างทางเนี่ย
ครับ
ถ้าเป็นคุณพัฒน์เองเนี่ยจะสามารถมองได้ไหม
ครับ
แล้วก็ตอบกับตัวเองได้ไหม เฮ้ย โรงแรมนี้ เฮ้ย เข้าเว้ย พักเว้ย เฮ้ย โรงแรมนี้อย่าเข้านะ ถ้ามากับเพื่อน เฮ้ย ไม่เอา ดูจากทรงแล้วมันไม่น่าเลย มีทริกอะไรในการคิดตรงนี้ไหม?
อ่า มีครับ
อ้อ ๆ ๆ
คือลักษณะแรกถ้าเป็นผมเองนะ
อ้อ
จากประสบการณ์ตัวเองเวลาไปพักอะนะครับ ถ้า หนึ่ง มัน มันเปลี่ยวอะ ทางเข้าเปลี่ยวก่อน เอาอันดับแรกเลยทางเข้ามันเปลี่ยว มันไม่ปกติ มันดูวังเวงเย็น ๆ ผมไม่ไปอะ
อืม
ผมไม่เข้า
หนึ่ง นะ
นะครับ ครับ สอง เนี่ย อ่า จอดรถตั้งสักพักหนึ่งถึงจะลงไปนะ
เพราะ
เพราะว่าเราก็จะแบบ บ อาราธนาคุณพระ อาราธนาครูบาอาจารย์ เงี้ย อะ ก่อนจะลงไปพักว่าเรามาผิดที่ผิดถิ่น บอกเจ้าที่เจ้าทางเขาก่อน แล้วเราถึงจะลงไปพัก
อืม อืม
อา คือถ้าเกิดว่าที่ตรงนั้นเป็นที่ที่แบบร้าง อะไรอย่างเงี้ย เออ เขาคงอาจจะออกมาเตือนเรา หรือมีเหตุ หรือให้เราเห็นเลย
อืม
อย่างเงี้ย อา นะครับ ก็ ก็ประมาณนี้ แต่เวลาเข้าพักแล้ว อีกอย่างเวลาเข้าพัก ก็คือ อ่า ผมจะมีทริกเวลานอนน่ะ นอนต่างที่นะ
เออ เออ ๆ
อ่า ผมจะใช้เหรียญบาทอะครับพี่
อืม
เหรียญบาทคว่ำฝั่งหัวกับฝั่งก้อย
คว่ำฝั่งหัวกับฝั่งก้อย
ใช่ ฝั่งหนึ่งก็จะเป็นหัวขึ้น ฝั่งหนึ่งก็เป็นก้อยขึ้น
อา อา
แล้วก็เอาหมอนอะทับ
อ๋อ
นะครับ แล้วเราก็จะ เราจะนอน เราก็จะว่า จะว่า ทุสะนะโส
อืม
อ่า เป็น เป็น เขาเรียกคาถาหัวใจเปรต
ครับ
อา แล้วก็บอกเจ้าที่เจ้าทาง แล้วก็นอน ซึ่งผมทำอย่างเงี้ยทุกครั้ง
อืม
อ่า ก็จะปลอดภัยทุกครั้ง
ทุสะนะโส งี้เหรอ?
ทุสะนะโส
อืม แล้วเหรียญเนี่ย ก็คือเหรียญบาท คือวางเอาไว้
เหรียญบาทเราเนี่ยครับ
สอง เหรียญเหรอ
ใช่
เหรียญฝั่งหนึ่ง
สองเหรียญ เหรียญหนึ่งเป็นหัวฝั่งหนึ่งเป็นก้อย
อ๋อ เอา ๆ ๆ นะ ต้องฟังอย่างงี้นะครับอืม
ครับแต่เวลาพอเรา พอเรา พอเราออกจากโรงแรมนั้นแล้ว เราก็ไม่ต้องเอาเหรียญนั้นมานะพี่
อ๋อ ก็คือปล่อยไว้เลย
แล้วก็ ให้เขาไปเลย ใช่ เหมือนเราซื้อเตียง ซื้ออะไรไป อย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
แล้วก็ขยับเตียง
ครับ
ขยับเตียงเวลาจะไปนอนอะ เราขยับเตียงมาหน่อยหนึ่ง
อืม
ไม่ให้มันซ้ำที่เดิม
อืม
อ่า แล้วก็เวลานอนจะพยายามไม่เอานอนห้องที่ติดกับบันได หรือห้องที่อยู่สุด สุดทางเดิน
สุดทางเดิน ทำไมอะ เออ ๆ มีคำถามนี้เยอะมาก เพราะส่วนใหญ่คนที่เจอเนี่ย มักจะเจอห้องแบบริม <chuckles> ริมสุดทางเดินเลย
ครับ
แล้วก็ติดกับบันได
ครับ
เพราะว่าอะไร?
ครับ อ่า อย่างงี้มันจะมี สาม สาม อย่างที่ผมจะไม่นอนหนึ่ง
เออ
ขึ้นบันไดมาแล้วบันไดตรงประตูห้องเลย
อืม
สองห้องสุดทางเดิน
ครับ
ชิดบันได เพราะว่าถ้าเป็นตามหลักวิทยาศาสตร์เราเลยแล้วกัน
อา
เวลาคนที่จะมาก่อคดีอ่ะพี่ฆ่าหมกฆ่าหั่นเนี้ย
โอ้
เขาจะเลือกห้องริมพวกนี้เพราะมันสะดวกต่อการขนย้าย
ครับ
อ่ามันจะมันติดกับบันได
อืม
มันจะสะดวกต่อการขนย้าย
อืม
อ่าผมก็จะไม่นอนห้องริมพวกนี้
อืม เหตุผลตามหลัก เอ่อ ทฤษฎีนะ ก็ถูกต้อง
ทฤษฎีเลย
อืม
อ่าฮะ
ครับ
นะครับแล้วก็เตียงเราจะขยับซึ่งจริงๆอ่ะการขยับเนี่ยมันมีสองใน
อา
หนึ่งเชื่อกันว่าจะได้ไม่นอนไปไปนอนทับที่คนตาย
อ๋อ ขยับเตียง อืม
สองอ่าขยับเตียงขยับเตียงให้มันให้มันผิดจากที่เดิมนิดนึงอะไรเงี้ย
อา
แล้วก็อ่าสองอ่าผมอย่างที่ผมเคยมีประสบการณ์คือเวลาขยับเตียงมาปุ๊บเนี่ยถ้ามันมีคราบคราบของอะไรสักอย่างอ่ะ
เออ ๆ
เราจะเห็นเลย
เออ ๆ ๆ ๆ ถูก
อ่ามีคราบน้ำเหลืองคราบ
อุ๊ยขนลุก
อะไรอย่างเงี้ยมันจะติดอยู่ที่ขาเตียงติดที่ตรงตรงเตียงอ่ะมันจะมี
อุ๊ย เหรอ?
อ่ามันจะเจอใช่
โอ๊ย
อ่า <laughs> ก็จะเป็นทริคของผมนะซึ่งซึ่งลองไปใช้กันได้นะลองไปใช้กันลองดูเพราะว่า
เออ
แต่ก่อนเดินทางบ่อยๆเนี่ยผมก็จะใช้ทริคนี้ในการเข้าพักในที่ต่างๆแล้วก็จะปลอดภัยเสมอๆ
ครับ โอ้
นอกจากว่า นอกจากว่าแจ็คพอตจริงๆอย่างผมเคยไปพักที่หนึ่งที่จังหวัดเชียงใหม่เนี่ย
อา
อ่ามันเป็นเตียงที่ที่นึกออกไหมมันไม่ได้เป็นเตียงเตียงมีขามันเป็นปูนที่ที่โบกขึ้นมา
เออ ๆๆสูงอะ
อ่าเป็นบล็อกแล้วก็มีอ่าแล้วก็มีไอ้ที่นอนใส่ลงไปเลยอ่ะ
เออ ๆ ๆ
ไม่สามารถจะขยับเตียงได้เลยไม่อะไรเลยอย่างเงี้ย
เออ
อ่าคือแล้วมันเหลือห้องนั้นห้องเดียวอย่างเงี้ย
โอ๊ย ทำไงอะ
อ่าห้องเดียวราคาถูกอะไรเงี้ยเนี่ย
ครับ เออ
จะเป็นแจ็คพอตจะส่วนมากจะเจอซึ่งผมไปเชียงใหม่เนี่ยถึงขนาดว่ามาร้องไห้ปลายปลายเตียงบอกขอให้ช่วยเลยแล้วก็ถามว่าอยู่ที่ไหน
อืม โอ้โฮ คุณก็คุยกับเขาเออ
เขาบอกว่าก็ คุยกับเขาว่าอยู่ที่ไหนเหมือนกึ่งหลับกึ่งตื่นเนี่ยคุยคุยกับเขาเลยว่าอยู่ที่ไหนมาร้องไห้ทำไม
อืม
เขาบอกว่าอยู่ใต้เตียงนี่ไง
โอ๊ย เหรอ อยู่ใต้เตียงเหรอ?
อ่าแล้วเรา แล้วเราเขาบอกเขาอยู่ใต้เตียงนี่ไงอ่า
โอ้โฮ โหดว่ะเออ
พอเราตื่นขึ้นมาเราก็แบบเราก็เปิดเตียงขึ้นมาดูเลยนะมันยังเป็นคราบน้ำเหลืองน้ำหนองอยู่เลยที่มันติดอยู่กับปูนน่ะ
โอ๊ย ครับ
เพราะมันซึมลงไปในปูนมันในในปูนน่ะมัน
ปูนๆ
อ่าในปูนน่ะมันจะไม่มันจะไม่สามารถเช็ดออกได้เพราะมันซึมลงไปในปูน
อืม
อ่าซึ่งแล้วเราลงไปถามเคาน์เตอร์เลยว่าพี่ห้องเนี้ยมีอะไรหรือเปล่าซึ่งเขาก็ไม่ยอมบอกเราจนเราต้องลากเขาไปอ่ะ
อ้อ
แล้วบอกว่าพี่ดูใต้เตียงแล้วเราก็เปิดเตียงขึ้นให้ดูมันเป็นรอยลักษณะเป็นรูปคนกลางแขนกลางขาเลยนะแต่มันเป็น
โอ๊ย
เป็นคราบน้ำเหลืองน้ำหนองอ่ะ
เออ ครับ
อ่าแล้วเขาจนเขายอมรับว่ามีฝรั่งอ่ะเหมือนเอาผู้หญิงมานอนแล้วก็ฆ่าแล้วหมกแล้วโดยที่เอาเอาฟูกทับไว้
โอ๊ย โหดว่ะ
แล้วมาเจอก็คืออืดแล้ว
อืม นี่ไง
ก็เลยเป็นน้ำเหลืองน้ำหนอง อ่า เป็นรูปแขนขาคนเลย
เข้าใจมันจะเป็นเงามืด ๆ ดำ ๆ ติดอยู่กับปูนเลยล่ะ เห็นเลยแหละ เหมือนเป็น
ใช่มันล้างไม่ออก
เออ
อ่า
โอ้
เป็นลักษณะนั้น
ครับ
เนี่ยที่ผมเคยเจอที่เชียงใหม่อีกอีกเคสหนึ่งนะ อ่า <laughs> ครับ
นะ แถมเป็นเรื่องเล็ก ๆ ให้แล้วกันนะ นี่ โอ้โฮฟังดูแล้วน้ำเหลือง
ครับผม
โอ้ ไม่อยากพูดแล้ว อะ ประมาณนั้นแล้วกันนะครับ ขอบคุณด้วยสำหรับความรู้ในช่วงท้ายเรื่อง คุณพัฒน์น่ารักเสมอ มักก็จะมีเกร็ดความรู้มาฝากเรา ขอบพระคุณมากนะครับคุณพัฒน์เนาะ
ครับจริงๆเดี๋ยวผมจะฝากเรื่องไว้กับพี่พี่ตั้มอีกเรื่องหนึ่งเดี๋ยวไว้โอกาสหน้าที่พี่ตั้มจัดอ่ะเดี๋ยวผมจะ
พรุ่งนี้เลย พรุ่งนี้เลยพี่จัด
เอาพรุ่งพรุ่งนี้นะอ่ะ
พรุ่พรุ่งนี้ล็อกเลย
เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาฟังเรื่องของตุ๊กตาที่เราคุยกันวันนั้นดีกว่า
ว้าย จริงเหรอ เออ ๆ ฟัง ๆ ๆ
ตุ๊กตาพม่าที่คุยกันวันก่อนว่าตุ๊กตาพม่าที่เอามาจากสามีภรรยาคู่หนึ่งเนี่ย
เออ
เขาเอามาไว้ที่อาจารย์ผมเนี่ยมีความเฮี้ยนยังไง
โอ๊ย นะ ๆได้
เป็นตุ๊กตาลักษณะเกินเป็นตุ๊กตาเคยเห็นตุ๊กตาหน้าขาวๆไหมฮะ
ๆ ๆ เคย ๆ ๆ
แล้วจะแล้วก็จะแบบเป็นตุ๊กตาหุ่นกระบอกที่มันแบบก๊อกก๊อกอย่างเงี้ยคอมันจะกอกแกกกอกแขกแขนจะแบบลำได้ก็แก๊กก็แก๊กอย่างเงี้ย
อ๋อๆ เคย ๆ พรุ่งนี้นะ พรุ่งนี้นะ ติดไว้ก่อน
เดี๋ยวพรุ่งนี้
ได้ครับ
ได้เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็โทรมาได้เลยเดี๋ยวผมจัดให้
ได้ โอเค ยังไงวันนี้ขอบพระคุณมากนะครับ คุณพัฒน์ครับ
ได้ครับ
สร้างความสะพรึงน่ากลัวได้จริง
ได้ครับ
ๆ ไว้เจอกันพรุ่งนี้นะครับนะ
ครับผมครับผม
โอเค ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
นะฮะ